สงครามโลกครั้งที่สอง สาเหตุและชนวนสงคราม เมื่อสิ้นสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเป็นต้นมา โดยภาพรวมสนธิสัญญาสงบศึกสนธิสัญญาต่างๆ ที่ทำให้ทำให้เกิดสันติภาพเกิดขึ้นบนโลกเป็นระยะเวลา ยี่สิบ ปี แต่ความไม่เป็นธรรมของสนธิสัญญาเวร์ซายและสัญญาสันติภาพอื่นๆ ที่มีต่อประเทศเยอรมนีและประเทศผู้แพ้สงครามอื่นๆ ที่ต้องสูญเสียดินแดนและผลประโยชน์ต่างๆ ประกอบกับการเติบโตระบบเผด็จการและฤทธิทหาร มีการสะสมอาวุธร้ายแรง และองค์กรสันนิบาตชาติไม่สามารถทำหน้าที่รักษาสันติภาพได้สำเร็จ ซึ่งต่อมาญี่ปุ่นเข้ามาร่วมเป็นพันธมิตรด้วย ต่อมาเยอรมนีได้เข้ายึดครองเซโกสโลวาเกีย นอกจากนี้ชาวอเมริกาต่างเบื่อหน่ายสงครามในนโยบายโดดเดี่ยว ชนวนแห่งสงครามมาจากการที่เยอรมนีบุกโปแลนด์เมื่อวันที่หนึ่งกันยาคศคศหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ทำให้อังกฤษและฝรั่งเศสประกาศสงครามกับเยอรมนีและสหรัฐอเมริกาก็เริ่มเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่สอง เมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ในระยะเริ่มต้นการเกิดสงคราม ฮิตเลอร์ตัดสินโจมตีรัสเซียจึงเป็นพันธมิตรของตนด้วยกองทัพเยอรมนีได้เข้าบุกดินแดนโปแลนด์ด้านตะวันออกอย่างรวดเร็ว แต่ด้วยชัยภูมิอากาศเย็น รัสเซียจึงต้านกองทัพเยอรมนีได้ ในตอนต้นสงครามโลกครั้งที่สอง สหรัฐอเมริกาประกาศทำสงครามกับญี่ปุ่นเพราะญี่ปุ่นโจมตีฐานทัพเรือของสหรัฐอเมริกาที่อ่าวเพิร์ลฮาร์เบอร์ และบุกยึดประเทศต่างๆ ส่วนในทวีปยุโรป ประเทศฮังการี โรมาเนีย และ บัลแกเรียได้ประกาศสงครามกับเยอรมนี ทำให้เกิดการแบ่งฝ่ายที่ชัดเจนสองกลุ่มคือ กลุ่มอักษะ กลุ่มพันธมิตร ระบอบฟาสซิสต์ในเยอรมนี ผลของสงครามโลกครั้งที่สอง ระบบฟาสซิสต์ในเยอรมนี อิตาลีสิ้นสุดลงที่ระบบฟาสซิสต์ เกิดขึ้นในอิตาลีช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง และต่อมาได้ประสานกับขบวนการทางเมืองในประเทศเยอรมนีนั่นคือขบวนการนาซี สอง มีความเสียหายเกิดขึ้นอย่างมหาศาลทั้งทหารและพลเรือนตายเป็นจำนวนมาก มีผู้บาดเจ็บและพิการรวมทั้งเกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินอย่างมหาศาล สาม เกิดปัญหาลี้ภัยและคนไร้ที่อยู่นับล้านคน สี่ ประเทศสหรัฐอเมริกาและประเทศรัสเซียกลายเป็นมหาอำนาจที่ยิ่งใหญ่ของโลก ห้า ชัยชนะของลัทธินิยมทำให้มีการก่อตั้งประเทศใหม่ๆ หก ประเทศต่างๆหลายประเทศประชุมกันที่ซานฟรานซิสโกในคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า